กราบสวัสดีค่ะชาวราศีธนูค่ะมาพบจะเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะก็ขอบคุณมากมายที่ให้การไว้วางใจกับหมออ้อยนะคะลูกดวงทุกๆคนนะคะก็ฝากขอบคุณมากมายนะคะก่อนอื่นนะคะก็ขอบอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะคนชาวราศีธนูอาจที่จะเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นหมื่นเป็นพันก็ได้นะคะถ้าอะไรมันเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้นะแต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่มันไม่ดีพลังงานที่คุณติดลบยังไงคุณก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลระแวงมากนะคะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะเป็น guideline นำทางชีวิตล่วงหน้าให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะชาวราศีธนูคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะที่ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะเป็น ไอ ดี ไลน์หมออ้อยเองนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีธนูคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีธนูได้ รู้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะและก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยนะคะได้มาสร้างคลิปดีๆให้คุณได้ฟังได้ดูได้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะคะชาวราศีธนู มาเราไม่อารัมภบทเยอะนะคะเรามา ดูเรื่องของการงานของชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างคะขอดูเรื่องการงานให้ชาวราศีธนูหน่อยค่ะครูบาอาจารย์คะห้าใบนะคะ การงานชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างคะ หกเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญ แล้วก็ ราชาถือไม้นะคะแล้วก็ King of Cup อัศวินถือถ้วยค่ะแล้วก็สามเหรียญนะคะ ทีนี้หมอจะขยายไพ่ King of Wands นะคะก็คือราชินีถือไม้ค่ะครูบาอาจารย์คะ ขอขยายราชินีถือไม้ค่ะ King of Wands นะคะ อ่ะขยายได้ไพ่หกดาบนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการเงินบ้างหมอจะอ่านครั้งเดียวนะคะชาวราศีธนู หมอจะอ่านให้ครั้งเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกสำรับหนึ่งก็คือการเงินบ้าง ขอดูการเงินให้ชาวราศีธนูหน่อยนะคะครูบาอาจารย์คะ การเงินชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่าสิบถ้วย The Star นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ การงานของชาวราศีธนูค่ะแม่หมอเห็นถึง คุณ มีความช่วยเหลือจาก คนที่มีตำแหน่งสูงกว่า อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่เขามี มีวิชากว่า มีความเก่งกล้ากว่า แล้วก็อาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะ เป็นผู้นำคุณก็ได้นะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาต่อคุณได้นะคะ การงานของคุณ คุณก็ยังมองการงานของคุณครั้งนี้ว่าจะเอาอย่างไรดีจะมาอย่างไงนี้ มันจะไป มันจะไปแนวไหนทิศทางไหนนะคะ ที่จะทำให้เงินคุณมี ความก้าวหน้าเดินสะพัดได้อย่างดีนะคะ เป็นงานที่คุณชอบ เป็นงานที่คุณถนัดนะคะ งานนี้รู้สึกว่าเหมือนคุณจะเดินออกห่างไปแล้วนะคะ เหมือนคุณจะ ออกจากงานเก่าๆไปแล้ว แต่คุณก็ยัง มี เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนสนิทสนมหรือคนใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อที่จะสามารถหางานให้คุณป้อนงานให้คุณหรือว่า มีงานใหม่ๆให้คุณได้ทำนะให้คุณได้ สานต่อได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นอัศวินถือถ้วยแล้วก็สามเหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วยแล้วก็สามเหรียญใบนี้แม่หมอ พยากรณ์ได้เลยว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงเดือนปลายเมษาถึงพฤษภาคมนี้นะคะ งานของคุณจะมีเข้ามานะคะ อันนี้ดวงมันจะขึ้นอยู่กับเป็นบางรายนะคะ มันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งถ้าใครทำบุญดีบุญก็จะหนุนนำนะคะ ช่วยให้การงานของคุณราบรื่น ให้งานของคุณลื่นไหลนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำบุญมันน้อย มันก็จะได้รับตามส่วนนะคะ อันนี้มันก็เป็นบางรายนะคะ ชาวราศีธนูคะ ทีนี้การเงินของคุณค่ะ ชาวราศีธนูการเงินของคุณแม่หมอเห็นถึงสิบถ้วยแล้วก็ The Star แล้วก็ไพ่สองถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ คุณจะมีคนมา support นะคะมีคนมา support ให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีโชค มีโชคมีลาภนะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะได้สินทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต หรือว่าคุณอาจจะได้ โชคจากคนรักนะคะที่เขาให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเมตตากับคุณได้ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เขาจะมี เขาจะมีความอบอ้อมอารีเป็นผู้ใหญ่นะคะช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์เมตตาคุณได้ดีเสมอนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่า หรือคนที่ให้การ สนับสนุนช่วยเหลือคุณได้ตลอดนะคะจะเป็นสิบถ้วยและการเงินของคุณจะดีมากเลยนะคะชาวราศีธนูคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ขอดูความรักให้ชาวราศีธนูหน่อยนะคะความรักของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีธนูคะครูบาอาจารย์คะ ขอดูความรักห้าใบให้ชาวราศีธนูค่ะ The Fool Judgment ค่ะ Ace of Swords ค่ะ Queen of Wands ค่ะ แล้วก็ห้าไม้ อ่า เดี๋ยวแม่หมอขอขยายของ Judgment นะคะ Judgment ค่ะครูบาอาจารย์คะ Judgment ออกมาบอกอะไรคะ อ่า ออกมาบอก The Empress นะคะ ทีนี้ขอขยายของ Queen of Wands อีกค่ะ ราชินีถือไม้ค่ะ ราชินีถือไม้ออกมาบอกอะไรคะครูบาอาจารย์คะ อ่า The Hermit นะคะ ทีนี้ความรักของชาวราศีธนูแม่หมอเห็นถึงตอนนี้ คุณมีอิสระเสรีมากๆเลยนะคะ คุณคิดอยากจะทำอะไรคุณทำ คุณคิดอยากจะเอาอะไรคุณเอา คุณอยากไปเที่ยวไหนร้านไหนชิวๆไหนสบายๆเป็นอิสระของคุณนะ คุณบอกกับคนรักว่า ฉันขอเป็นอิสระนะคะ ฉันขอในทางเลือกของของฉัน อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแม่หมอเห็นถึงไพ่ Judgment เนี่ยคุณออกมาอ่าเหมือนจะเริ่มต้นความรักสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ อาจจะเป็นความรักใหม่หรือความรักเก่าที่อาจจะเวียนวนกลับมาหาคุณอีกก็ได้นะคะ แม่หมอเห็นถึงไพ่ The Empress คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกที่ทำหน้าที่ของพ่อของแม่และลูกได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็น The Empress ค่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นคนคุณเป็นคนเสาหลักที่จะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ชาวราศีธนูคะแม่หมอเห็นถึงความรักของคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ อาจะมีความรักที่มั่งคั่งมั่นคงนะคะอยู่อยู่กัน จนเฒ่าจนแก่ดูด้วยความ ความเอ็นดูกันช่วยเหลือกันเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดีเองนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะมีบางครั้งบางตอนที่มีการถกเถียงกันทะเลาะวิวาทกันก็แล้วแต่นะคะแม่หมอเชื่อว่าความรักของคุณมันจะผ่านไปได้นั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกคนรักของคุณบ้างว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอสามใบค่ะ ขอทราบความรู้สึกคนรักของชาวราศีธนูหน่อย ถ้าเขาผ่าน ความรู้สึกอยากจะบอกให้ชาวราศีธนูรู้เขาอยากจะบอกอย่างไรบ้างคะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกให้ชาวราศีธนูรู้อย่างไรบ้างคะ ขอสามใบจ้า เขาบอกว่าคุณมีทิฏฐิคุณมีอีโก้นะ ให้วางอีโก้คุณซะให้วางทิฏฐิคุณลงนะคะ อุปสรรคความรักมันก็จะได้ราบรื่นนะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ให้เขาอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเขาอะค่ะเขาไม่ชอบนะคะเขาบอกว่าคุณ ดูรัดกุมเกินไปหรือเปล่านะคะผมไม่ชอบฉันไม่ชอบนะคะที่จะให้ฉันอยู่ใน กฎในเกณฑ์ของคุณอยู่ในความควบคุมของคุณนะคะถ้าคุณแก้ไขตรงนี้ได้เขาจะรักคุณมากเลยนะคะชาวราศีธนูคะอ่าแล้วทีนี้คุณรู้สึกกับเขาอย่างไรคะขอความรู้สึกคุณกลับไปหาเขาหน่อยนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะชาวราศีธนูคะ ถ้าคุณอยากจะบอกคนรักกลับไปคุณจะบอกเขาอย่างไรบ้างคะ อ่ะคุณบอกว่า คุณก็รักเขานั่นแหละนะคุณก็ไม่อยากปล่อยวางเขาไปไหนนะก็ยังรักยังห่วงอยู่ยังห่วงอยู่นะคะก็อยากที่จะสานสัมพันธไมตรีครั้งนี้ให้มันไปต่อได้นะคะอยากที่จะมีการสื่อสารอะไรดีๆให้กับคุณนะคะอยากจะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาต่อกันซึ่งกันและกันได้ดีนะคะถามว่า ไม่อยากออกไปจากชีวิตกันหรอกนะคู่นี้จะยังอยู่ด้วยกันนะอ่าปล่อยวางกันไม่ได้ยังมีการหึงกันหวงกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมันจะมีการขัดแย้งข้อโต้แย้งอะไรต่างๆก็มันจะเป็นคู่ ที่รักกันนะคะเป็นอดีตชาติที่คู่รักกันนะหมอเห็นถึงความรักกันนะคะการช่วยเหลือกันแล้วก็ปล่อยวางกันไม่ได้นั่นเองค่ะชาวราศีธนูคะ โอเคนะคะก็ขอจบคลิปของชาวราศีธนูแค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวที่เจาะลึกเข้าไป ลึกๆอีกก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนหมอเข้ามานะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีธนูคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีธนูได้รู้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้หมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆให้คุณได้ฟังแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ